สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ซาเนมิเนี่ยกรีดเลือดตัวเองนะครับเพื่อทดสอบว่าเนซึโกะเนี่ยจะทำร้ายมนุษย์ไหม ในอนิเมะตอนที่ 22 นะ ซึ่งคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ติดตามมังงะเนี่ย เห็นหัวข้อนี้ก็คงคิดว่ามันแปลกตรงไหนเหรอกับการที่เอาเลือดเนี่ยมาล่ออสูร เพราะปกติเนี่ยอสูรนะครับก็มีความอยากกินเลือดของมนุษย์อยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่นะที่ซาเนมิเนี่ยจะใช้เลือดของตัวเองมาล่อเนซึโกะ
おい鬼、飯の時間だぞ。食らいつけ。
แต่จริงๆแล้วนะครับมันมีอะไรมากกว่านั้นนะ เพราะเลือดของซาเนมินะครับไม่ใช่เลือดธรรมดานะ แต่เป็นเลือดหายาก แล้วไม่ใช่เลือดหายากธรรมดาด้วยนะแต่เป็นเลือดหายากในหายาก ใช่ครับเลือดของซาเนมิเนี่ยเป็นเลือดที่หาโคตรยากที่หาได้ยากยิ่งกว่าเลือดหายากทั่วไป เป็นเลือดที่มีความหอมเย้ายวนอสูรให้อยากกิน ส่วนคุณสมบัติของเลือดซาเนมิเนี่ยได้เปิดเผยมาแล้วนะครับในมังงะตอนที่ 167 ว่าสามารถทำให้อสูรที่ได้กินเนี่ยมีชีพจรเต้นรัว เคลื่อนไหวช้าลงและทำให้เกิดอาการมึนเมาได้อีกด้วย ถ้าให้เปรียบเทียบเลือดหายากกับอสูรง่ายๆเนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราเอากัญชาแมวนะครับมาล่อแมวนั่นแหละ ซึ่งกัญชาแมวเนี่ยก็มีสรรพคุณทำให้แมวเคลิ้มเหมือนกันกับเลือดของซาเนมิเลยนะ ซึ่งความหอมของเลือดซาเนมิเนี่ย มีความหอมมากๆเลยนะครับขนาดที่ว่าอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งนะอย่างโคคุชิโบนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็น12อสูรจันทราที่เก่งที่สุดเนี่ย ยังมีอาการมึนเมาให้กับเลือดของซาเนมิเลยนะเมื่อได้กิน จากที่บรรยายสรรพคุณของเลือดซาเนมิมาแล้วเนี่ย ก็ไม่แปลกเลยนะที่ว่าทำไมซาเนมิจึงใช้เลือดของตัวเองล่อเนซึโกะให้มีความอยากกินเลือด แต่ถ้าเราย้อนไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้เนี่ย จะเห็นได้เลยนะว่าเนซึโกะเนี่ยไม่มีความอยากกินมนุษย์เลยแม้แต่น้อยนะ คือตัดช่วงแรกที่เนซึโกะพุ่งไปหาทันจิโร่นะ หลังจากที่เนซึโกะหลับแล้วก็ตื่นมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่มีความอยากกินเลือดเลย ซึ่งอาจารย์อุโรโกะดาชินะครับได้บอกว่า สาเหตุที่เนซึโกะไม่กินมนุษย์นั้นเป็นเพราะว่า เนซึโกะเนี่ยเป็นอสูรที่ใช้การนอนเพื่อฟื้นฟูพลังกายแทนการกินเลือดเนื้อมนุษย์นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เลือดของซาเนมิเนี่ยกลับทำให้เนซึโกะ อสูรที่ทนต่อการอยากกินเลือดเนื้อของมนุษย์ได้เนี่ยถึงกับน้ำลายไหลในความหอมหวนของเลือดเลยนะ แต่ท้ายที่สุดนะครับเนซึโกะก็สามารถเบือนหน้าหนีเอาชนะความอยากกินเลือดได้ในที่สุด เพราะอาจารย์อุโรโกะดาคินะครับได้ทำการป้องกันไว้อีกชั้นแล้วโดยการสะกดจิตเนซึโกะว่า มนุษย์ทุกคนคือครอบครัวของเจ้าจงปกป้องมนุษย์ และอสูรคือศัตรู
人間は皆お前の家族だ。人間を守れ。鬼は敵だ。人を傷つける。鬼を許すな。
นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เนซึโกะสามารถอดทนต่อความกระหายเลือดหายากของซาเนมิได้ ซึ่งบอกเลยนะ ผมว่าถ้าอาจารย์อุโรโกดาคิเนี่ยไม่ได้สะกดจิตเนซึโกะเผื่อไว้อีกชั้นหนึ่งเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ที่เนซึโกะเนี่ยจะพุ่งจู่โจมซาเนมินะ จนซาเนมิเนี่ย ตัดหัวเนซึโกะในที่สุดเลยอะ แต่นี้ถือว่าโชคดีนะ คือด้วยความที่เนซึโกะเนี่ย เป็นอสูรที่ ใช้การนอนแทนการฟื้นพลังอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีการที่อาจารย์อุโรโกดาคิเนี่ยป้องกันไว้อีกชั้นโดยการสะกดจิตอีกด้วย นั่นแหละครับ ก็ทำให้เนซึโกะเนี่ยสามารถทนต่อความกระหายเลือดหายากของซาเนมิได้ในที่สุด ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเสาหลักคนอื่นๆ รวมถึงท่านเจ้าคฤหัสถ์เนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่าซาเนมิเนี่ยเป็นเลือดหายาก แต่ถ้ารู้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะ ที่จะทำให้เสาหลักเนี่ยเริ่มยอมรับ และมีความเชื่อใจในตัวของเนซึโกะมากขึ้นระดับหนึ่งในฉากนี้ สำหรับตัวของซาเนมิเองเนี่ย ผมว่าต้องมีอึ้งกันบ้างแหละ ที่เนซึโกะเนี่ยปฏิเสธในเลือดหายากของตนเอง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ซาเนมิเนี่ยเริ่มยอมรับในตัวของเนซึโกะมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับ กับสาเหตุที่ซาเนมิกรีดเลือดตัวเองเพื่อทดสอบเนซึโกะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกัน